ฟื้นฟูในการที่แบบว่าเรามาช่วยกันรณรงค์รักษาสภาพแวดล้อมรอบตัวเราอะค่ะให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ถ้าถ้าเริ่มก็เริ่มจากตัวเราก่อนครับ
คือโลกอะมันใหญ่กว่าเราอะเราไม่มีเราไม่มีทางไปทำอะไรมันอยู่แล้วอะ
ไม่เห็นแก่ตัวมากขึ้นนะคะ
ไม่ช่วยทำลายบรรยากาศโลกอะค่ะ
ทิ้งขยะให้ลงถังก็เป็นหนึ่งในทางแล้วครับ
ใช้สิ่งที่ทำจากธรรมชาติแล้วก็ย่อยสลายง่ายค่ะ
สื่อสารความรู้ไปเยอะๆให้เขาแบบมีเข้าเข้าใจในธรรมชาติว่าธรรมชาติให้ผลประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้รถส่วนตัวมากก็ได้ใช้รถสาธารณะบ้างก็ได้
ร่วมมือร่วมใจสามัคคีกันอย่าง Save World Green อะไรพวกนี้ฮะ
มีการเจาะน้ำมันคือการทดลองนิวเคลียร์หรืออะไรใต้พื้นพิภพอย่างเงี้ยมันก็มีพระสะเทือนโลกของเรา
อันดับแรกต้องฟื้นฟูจิตใจคนก่อน อยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นมากจะดีกว่า
ที่ตั้งของเทศบาลเมืองเสนาเนี่ยนะคะอยู่ในที่ราบลุ่มนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาประชาชนที่อยู่ในเขตเนี่ยนะคะมักประสบปัญหาในเรื่องของผลกระทบจากน้ำท่วมเนื่องจากว่าที่ตั้งของเราอยู่ใกล้กับแม่น้ำนะคะที่ไหลผ่านแล้วก็เป็นที่รองรับน้ำจากตอนบนเพื่อจะระบายน้ำลงสู่ตอนล่างที่เราประสบปัญหาหนักหนาที่สุดก็คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะต่อมาก็จะมีอีกครั้งหนึ่งคือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และครั้งล่าสุดนี้นะคะซึ่งเกิดขึ้นในช่วงระหว่างประมาณวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะครั้งนี้หนักกว่าเมื่อปี สี่สิบเก้า มากนะคะได้รับผลกระทบทั้งทางกายภาพและก็ชีวภาพในเรื่องของการดำรงชีวิตนะคะกระทบต่อรายได้ที่เคยมีเข้ามาในช่วงปกตินะคะทำให้รายได้ส่วนหนึ่งของประชาชนหดหายลงไปเป็นจำนวนมากนะคะทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเสนาจะต้องเร่งรีบดำเนินการนะคะก็คือในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยซึ่งมีจำนวนมากกว่าช่วงปกตินะคะจาก หกถึงเจ็ด ตันเนี่ยเป็นประมาณตกเกือบสิบตันนะคะสาเหตุเนื่องจากขยะส่วนหนึ่งถูกน้ำท่วมอยู่ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชนเก็บข้าวของหนีน้ำไม่ทันเนี่ยก็จะทำให้สิ่งของบางอย่างนะคะเช่นกระดาษหรือลังหรือว่าเสื้อผ้าเก็บขนไม่ทันเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งของที่ไม่ต้องการใช้แล้วก็จะกลายมาเป็นขยะ ซึ่งทางเทศบาลจะต้องรีบดำเนินการจัดการแก้ไข นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบดำเนินการจัดการเนี่ย แหล่งน้ำเนี่ยถือเป็นแหล่งกระจายโรคใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลในเรื่องของขยะมูลฝอยรวมทั้งสุขภาพของประชาชนด้วยนะคะเพราะโรคที่จะตามมาก็คือโรคทางเดินอาหารนะคะโรคน้ำกัดเท้าโรคเครียดจากสภาวะจิตใจทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเสนาของเรานะคะร่วมกับทางโรงพยาบาลเสนาด้วยนะคะเราก็ได้ออกไปบำบัดฟื้นฟูไปเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วก็ผู้เจ็บป่วยนะคะเพื่อให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้ในการดำรงชีวิตเพื่อใช้ชีวิตไปตามปกติให้ได้นะคะ
รัฐมนตรีพูดค้างไว้ว่าระหว่างปัญหาที่ชุมชนอยู่ในจุดที่มันอาจจะเสี่ยงเนี่ยนะคะ
ครับ
กับการที่ต้องแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยค่ะ
เเราพูดถึงสวนยางอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับในภาคใต้คือสวนยางใต้เนี่ยตอนนี้เจอทั้งอุทกภัยทั้งวาตภัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ สองแสน กว่าไร่แล้วโดนลมตีคือวาตภัยใน
อืม
เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่
ค่ะ
ใน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเป็นที่ดินที่พูดง่ายๆคือไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยอยู่ประมาณ หมื่นกับห้าร้อย กว่า
ค่ะ
ทีนี้ก็ก็มีเรื่องประเด็นถกกันว่าเอ๊ะอย่างที่ที่เขาไปปลูกอยู่แล้วในที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย การจ่ายเงินในการเยียวยาเขาจะทำได้เหรอ
ค่ะ
เพราะมันจ่ายสองแบบคือหนึ่งเยียวยากับสองเนี่ย ให้ปลูกแทนคือปลูกในที่ดินเดิมนั่นแหละนะครับ
ปลูกใหม่ ค่ะ
ในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของมนุษยธรรมที่ต้องเยียวยาต้องให้ ผมเป็นคนพูดในครม.บอกว่าเราจะเยียวยายังไงก็ตาม ฝั่งราชการบางคนบอกว่าไม่ได้มันผิดกฎหมายมันผิดระเบียบนะครับเพราะว่าเรานั่งพูดตรงนี้ได้
ค่ะ อืม
แต่เราไปดูข้อเท็จจริงคนที่จะอดตายไม่มีกินเนี่ยคุณจะทำยังไงคุณจะไล่เขาออกเหรอ
ค่ะ ค่ะ
คุณให้เขาไปอยู่ไหน
ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นหลักนี่ผมคิดว่ามันต้องมันต้องดูกันให้ดี
ค่ะ
อย่าไปซ้ำเติมเขาในภาวะที่เกิดวาตภัย
อืม ค่ะบทเรียนของคุณเอ
นะ
เมื่อกี้ได้เรียนถามอยู่เหมือนกันมันพันกันอยู่กรณีดินถล่มนะคะ ลองดูซิว่า เอ่อ คราวที่แล้วเนี่ยจัดการดีไหม แล้วก็มีแง่คิดยังไงเสนอให้รัฐมนตรีไปช่วยแก้ต่อ
ไม่กล้าเสนอแต่อยาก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 แบ่งนิดหน่อย
เสนอได้
ข้อเราพบสองเรื่องด้วยกันครับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้นยางไม่มีรากแก้ว
อืม
สวนผลไม้ต้นทุเรียนลังสาดลองกองที่อุตรดิตถ์ก็ไม่มีรากแก้ว เอ๊ะ
อืม
ประเด็นนี้น่าสนใจอยู่ตรงนี้นิดนึงนะฮะว่าหนึ่งปริมาณฝนที่ตก ปริมาณน้ำที่ลงมาเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
น้ำที่ลงดินเซาะหน้าดินลงมาแล้วก็ซึมลงไปข้างล่างพออุ้มน้ำมากๆมันก็ไหลทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะพบว่าหินที่เป็นก้อนใหญ่มาก กับ หน้ากว้างมากเนี่ย เราเห็นว่าต้นพื้นที่ที่เคยไหลและมันมีโอกาสจะไหลอีกคืออันนี้อันนี้ท่านอาจจะพูดพูดถึงเรื่องการเยียวยาและช่วยเหลือแต่ผมเห็นว่าอ่าไม่ใช่ละคือถ้าพื้นที่นี้ไหลได้พื้นที่อื่นก็จะไหลได้เช่นกัน
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้อาจจะต้องพูดถึงเรื่องการป้องกันที่ทำแนวแนวคันกันดินที่เป็นระดับลงมาหรือว่าทำให้มันน้ำมันซึมลงสู่ผิวดินได้รวดเร็วขึ้นหรือหรืออะไรสักอย่างครับ
อืม
ผมก็นึกถึงที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องผังเมืองด้วย
อืม
อะไรเงี้ยมันต้องมาเกี่ยวพันนะฮะ
อืม ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยประเด็นเรื่อง เอ่อผังเมืองเนี่ยจะเป็นต้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะ วาตภัยที่มาเนี่ยพายุที่มาเนี่ยมันไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกโทรมาบอกก่อนนะว่าจะลงจุดไหนใช่ไหมฮะเพราะไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งประเทศนะครับ แล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่องแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน
อืม
ก็เหมือนกันผมก็ตามมาซึ่งจะพูดถึงเรื่องเนี่ยเรื่อง เรื่องแต่ละ พื้นที่สีแดงไหมสีชมพูไหมอะไรเงี้ย ก็เหมือนกันแต่นี้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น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 มาตรการที่จะตามมาอย่างเช่นเรื่องการส่งเสริมเรื่องการเกษตรเงี้ย
ค่ะ
มันต้องส่งเสริมการเกษตรเชิงเดี่ยวหรือเปล่าในพื้นที่ล่อแหลมอย่างนั้น
อืม
มันอาจจะต้องหาพวกที่มีรากแก้วมากขึ้นใช่ไหม <laughs> ยิ่งอยู่ยิ่งรากแก้วน้อยลงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะที่ที่บ้านผมใช่ไหมผมดูแถวปากใต้นะครับ
นี่สวนผลไม้ยังยังปลูกไม่ได้นะ ค่ะ
เรียนพันธุ์โบราณเยอะแยะมากมายอยู่ข้างริมผาเนี่ยยังขึ้นได้
อืม
ขนุนอะไรยังขึ้นได้สตอยังขึ้นได้แต่เป็นนี้มีรากแก้วนะนะครับมีรากแก้วเนี่ยลักษณะเงี้ยที่เป็นเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าเป็นแง่ชายฝั่งเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องชายฝั่งก็จะรู้ ว่าช่วงนี้ลมจะมาแล้วจะต้องเอาเรือไว้ตรงไหน
อืม
คือพื้นที่ชายหาดเนี่ยจะสำคัญ
ค่ะ
อ่าแต่นี้มันจะมีปัญหาอยู่บ้างก็คือบางที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าที่มีเก้าอี้อะไรวางเยอะแยะเมื่อก่อนเรือเคยจอดได้แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีปัญหาเลยจอดไม่ได้ ซึ่งประเด็นอย่างนี้มันก็ต้อง มีพื้นที่
อืม
ที่ที่ก็ต้องเว้นวรรคไว้พวกเขาไว้บ้างนะครับก็คือเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เหมือนกัน
โคราชเนี่ยอยู่ในเมืองอาจจะมีสถานการณ์ต่างจากทางโน้นเยอะเหมือนกันนะคะกลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยงที่ตกหล่นเนี่ยอาจารย์ใหม่คิดว่ามีกลุ่มไหนที่ยังควรจะเน้นพิเศษไหมคะ
ค่ะ เอ่อคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่เราควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษสำหรับทุกคนในทุกกรณีไม่ใช่เฉพาะในภัยพิบัติเฉยๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกกลุ่มที่ผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือช่วยตัวเองไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้สูงวัยเด็ก
อืม
แล้วก็คนพิการอย่างเงี้ย
ค่ะ
ควรจะต้องเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยจะต้องให้ความสนใจแล้วก็รับรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามกลุ่มเหล่านี้
อืม
ควรจะต้องเป็นกลุ่มแรกๆที่ทุกคนจะต้องคิดถึง
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยในสังคมนะคะและขยายวงสื่อต่างๆเนี่ยช่วยกันขยายเรื่องแนวคิดแบบนี้มันจะทำให้สังคมเราเนี่ยจะช่วยเหลือกันได้ดีขึ้นในอนาคต
อาจารย์ใหม่พูดถึงผังเมืองเอ่อจุดของพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในเมืองก็เยอะนะคิดว่าจะมีปัญหาเหมือนจุดที่เราพูดกันไหมคะ
คือคือถ้ามันไม่มีเรื่องของเอกสารสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่จะต้องจัดการในเรื่องของไม่ใช่ในเรื่องของประเด็นภัยพิบัติ
ค่ะ
แต่มันเป็นประเด็นที่ควรจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็แก้ไขปัญหากัน
นะเช่นเขาอาจจะขอปลูกบ้านไม่ได้เห็นมีข่าวปัตตานีปลูกไม่ได้เพราะเป็นที่สาธารณะที่ราชพัสดุคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะมีพวกพื้นที่ริมริมลำคลอง
อืม
อย่างริมลำตะคองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรุกเข้าไปในพื้นที่อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ถามว่าเราจะจัดการยังไงซึ่งไม่ควรจะมาพูดกันเฉพาะในตอนภัยพิบัติ
ค่ะ
อืม
แต่ควรเป็นแผนระยะยาวว่า
ค่ะ
ถ้าจะให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ใหม่จะเป็นพื้นที่ไหนที่เขาทำมาหากินได้
อืม
ดำรงวิถีชีวิตเขาได้เขาสามารถรักษาสภาพชีวิตเขาได้ไม่ใช่ย้ายเข้าไปในที่ที่ที่แบบว่า
ค่ะ
ไม่มีไม่มีสาธารณูปโภคหรือไม่สามารถทำมาหากินไม่สามารถดำรงชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันมันอาจจะเป็นโอกาสอันดี
อืม
ในการเกิดภัยพิบัติและทำให้เราต้องมานั่งคิดถึงเรื่องนี้ด้วย
พูดกลุ่มกลุ่มเสี่ยงนิดนึงตะกี้เห็นอาจารย์สุนีให้ความสำคัญนะครับภัยพิบัติเที่ยวนี้เนี่ยนอกเหนือจากกลุ่มที่เราพูดถึงไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่พูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีอีกสองกลุ่มที่คิดว่าน่าจะพูดถึงก็คือเรื่องเยียวยา ห้าพัน เนี่ยนะฮะที่พูดถึงนี่เนื่องจากมันเป็น
อืม
เยียวยาเบื้องต้นและต้องทำเร็วเนี่ย เราก็คิดถึงคนที่ที่ไม่มีทะเบียนบ้าน
อืม
และไปอยู่ในที่สาธารณะ
ค่ะ
ในหลักเกณฑ์นี้เขียนไว้เลยครับ
ให้ใช่ไหมคะ
เราเป็นคนเสนอบอกว่าหนึ่งเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านนี้ให้ท้องถิ่นนี้รับรอง
อืม
นะครับ คนซึ่งปลูกที่พักอาจจะไม่ถาวรแต่อยู่ในที่ที่เป็น
อืม
ที่ภัยพิบัติหรืออยู่ในที่สาธารณะมีภัยพิบัติเนี่ยก็ให้จ่ายได้เช่นเดียวกัน
อืม
เพื่อเป็นหลักการว่าทุกคนจะได้ อันที่สองเนี่ยก็มีเครือข่ายประชาชนในสามจังหวัดเสนอว่าเอ๊ะ
ค่ะ
รัฐบาลไม่มีแผนดูแลแม่และเด็ก หลังภัยพิบัติเหรอ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องดีนะ
ค่ะ
คิดว่าก็คงจะมีแผนบางอย่างออกมาเพื่อไปดูแลแม่และเด็ก ซึ่งอาจจะเกี่ยวพันไปถึงภัยพิบัติในครั้งหน้าด้วยเพราะว่าการไปดูแลส่วนนี้อาจจะต้องมีความเฉพาะอยู่พอสมควรครับ
ค่ะ คราวนี้มันมีข่าวอยู่นะคะไม่รู้จะจริงหรือไม่แต่ว่าสถานการณ์อย่างเช่น น้ำท่วมหรือดินถล่มอะไรยังไม่ยุติใช่ไหมคะในสถานการณ์ตอนนี้
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนที่เราเจอตอนนี้หนึ่งเพื่อรับมือเพื่อเตรียมตัวแล้วก็แก้ไขปัญหาเชิงระยะยาวเนี่ยเราควรจะทำยังไงดี อันนี้น่าจะเป็นทางออกร่วมกันที่มีนัยสำคัญ
ผม เอากลไกก่อนดีกว่านะครับท่านนายกก็บอกว่ากลไกเนี่ยก็ต้องคิดถึงชุมชนเนี่ยเป็นหลักนะครับในตัวตั้งต้นเพราะเขาจะรู้ว่าน้ำมาทางไหนมันไปทางไหนมันเพราะอะไรครับ
แล้วรูปธรรมจริงรัฐมนตรีนึกถึงภาพว่ามันจะขยับตัวยังไงเนี่ย
รูปธรรมจริงเนี่ยผมคิดถึงจังหวัดต้องตั้งชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีการกระตุ้นให้ทุกชุมชนที่มีภัยพิบัติเนี่ยเขาลุกขึ้นมาพูดจากันในเรื่องของของการวางแผนรับมือกับภัยพิบัติในเรื่องการฟื้นฟูระยะยาว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะต้องถือเป็นหลักเลยว่าก่อนจะตัดสินใจให้งบไปแก้ปัญหาในระยะยาวเนี่ยต้องฟังตรงนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าสมัยก่อนเนี่ยพอน้ำท่วมเสร็จปั๊บ จังหวัดเสนอมาเลยต้องซ่อมถนนทั้งหมดสิบเส้นต้องซ่อมคันน้ำทั้งหมดยี่สิบคันอย่างนี้เป็นต้นต่อไปนี้ก็กลับ
อืม อืม ต้องสร้างเขื่อนอีกสักห้าเขื่อน
วิธีนี้สมัย ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ต้องให้มีอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นการจัดการที่อาจจะถูกต้องตรงกันนี่ประการที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแผนรับมือภัยพิบัติกับเรื่องการฟื้นฟูระยะยาวเนี่ยพอขึ้นมาจากชุมชนจังหวัดขึ้นมาถึงส่วนกลางแล้วก็ต้องมีความรู้ส่วนกลางที่ลงไปนะเช่นคณะกรรมการประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเขาก็มีข้อศึกษาอยู่หรืออย่างอันอื่นเป็นต้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต้องทำในระยะที่มันเร็วพอสมควรนะอันนี้เริ่มต้นคุยไปแล้วคิดว่ากลางธันวาเรื่องนี้จะเดินต่อนะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยที่เราพูดถึงเรื่องผังเมืองเรื่องอะไรก็ตาม
ค่ะ
อันนี้ท่านนายกก็เริ่มไปแล้วว่าปัญหาเราก็เจอจริงๆนะครับอย่างไปโคราชนี่แหละที่เราเจอที่สุดว่ามันขวางทางน้ำที่มาแล้วมันเป็นแอ่งด้วย
อืม
และอย่างที่อื่นๆเป็นต้นนะครับก็จะมีลักษณะนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การไปไปจากแผนระยะยาวที่ไปพูดถึงการแก้ไขบรรดากฎระเบียบทั้งหลายว่าผังเมืองมันอ่อนแอมากให้เข้มแข็งขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องทำ
อาจารย์หมายคะสมมุติว่าชุมชนไม่ต้องรอละกระบวนขลุกขลักขลุกขลักอยู่เนี่ยแต่ชุมชนสามารถที่จะเข้าไปผลักดันหรือเข้าไปมีส่วนร่วมโดยไม่ต้องรอให้กระบวนการมันเรียบร้อยเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าอย่างสมมติอย่างกรณีของโคราชเนี่ยเขาก็เริ่มไปแล้วนะคะภาคเอกชนเนี่ยกับ
อ่า ค่ะ